ตกได้ตัวขนาดนี้เลยเหรอ
เบิ่ง
โอ
ใจเย็น้ว่าใส่มือหรอก
เก่งมากเก่งมากลูก
โหสุดยอดเลยค่ะยาย
ยายแต๋วได้ ติดกันหลานสตางค์เลยเนาะ
เนี่ยวะ
ตัวนี้ตัวที่สี่แล้วเหรอโหเก่งอะ
สีสวยมากเลย โน่นภูเขาทุ่งนา กับสีเสื้อเราจะไปตกปลาไปกันจ้า อุปกรณ์พร้อมสีเสื้อสดใสมากเลยตัดกระถีทุ่งนามากเลยเธอ เบ็ด6 คันเราจะได้ปลากี่ตัว เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยว โอ้ไปแล้วนำทางแล้วนำทางแล้ว มาแล้วแก๊งเราแก๊งเรา อ้าว จอดแน่จอดแน่ ฝากแน่ ฝากแน่ ไปเลยไปเลยลูกไป นี่เขาว่าบรรยากาศที่นี่ดีนะคะ เมื่อกี้เรานั่งตรงนู้นร้อน เราเดินมาไกลไหม แต่สนุกชอบมันบรรยากาศ มัน โหเย็นนะ นี่นะคะถั่ว โอ้กล้วยใหญ่มากเลย โอ้กล้วยยายรู้ใหญ่มาก
ดูลูกมันก่อน
นั่นน่ะหู อุ้ย
ใหญ่ไม่ใหญ่นะจนไม้ค้ำไว้อะ
นั่นน่ะ เออ
จะ
โอ้ลูกใหญ่มากเลยย้อนแสงไปหน่อย
ไอ้หนู
นั่นไง โอ้ยลูกใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์มาก
ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งไป
นี่ล้วงลงไปเลย นั่นน่ะก๊อบแก๊บนั่นน่ะลูก นั่นละถูกต้อง มา
หาต้องพาไปไกลๆกัน
ครับไปไป ไปไปเดินไปเดินไปเดินไป
มึงไม่สงสารรถเลย
<laughs> เบนไม่สงสารรถเลยว่ะ โอ้ถั่ว ฝักกำลังอ่อนๆอยู่2-3 วันคงจะได้ โอเคจับไว้นะ โอ้โห ตัวแรก
ดูกล้องดูกล้องดูกล้องเขาจะถ่าย YouTube
โอ้ เหรอเห็นมันฮุบหลายตัวตรงนี้
กินอยู่
น้ำขึ้นสวยเนาะน้ำงามเนาะ ดูวิวภูเขา
อาหารมันนี่นะ จะได้ไก่เขากำลังถูกคั่วไก่อยู่เดี๋ยวจะเอาใส่ไก่มาให้
เดือนได้แล้วหวะ
เอากินเหล้ากินเหล้าจ้า ต้องให้มันจมไปลึกๆ
โอ้ตัวใหญ่นะเอาใส่นี่ลูกเว้นเอานี่ใส่นี่ก่อน
ไม่ใส่ไม่เป็นไร
โอ้
เราตักน้ำมานิดนึง
เออ
ให้ต้องให้มันลากไปลึกๆ
นี่นะ ใช้ไรเดือนใช้ไร
นี่
โอ้เธอเปลี่ยนเหยื่อเธอ นิดเดียวเอาเจาะ นั่นแหละครับผม เยอะไปไหมพอดีเนาะ
พอดีแล้ว
อุ้ย
ปลาดุก ครับ
นู่นน่ะ
มานี่มานี่พี่ปลด
มาโอ้เด็กน้อย นู่นน่ะโอ้ตัวมันใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยเนาะเป็นเนาะ
โอ้ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ปะโถ คือปวดแต่ว่า
น้าลืมเอาผ้ามาให้จับ ใครคือเก่งแท้จมูกปึงคุณนาใครได้ครับ ใครได้ครับเอาอีกนะเอาอีกนะโอเค
เอาอีก
โอ้ยอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งดึงเด้อ
อย่าเพิ่งดึงนะมันนิ่งๆก่อน
ลึกว่ะ
โอ้ได้แล้วเหรอได้ปลาอะไร
เทนเทนเทน
โอ้โห โอ้โหลูกปลา
จุกนมติดมาด้วยจุกนมติดมาด้วย
เรา
ไปบอกเอาพ่อกับแม่มานะลูกนะมากินนะ
เราไม่เอาเนาะเราปล่อยมันเนาะ
เมื่อกี้เราได้ปลาตะเพียนแล้ว
โอเค เป็นไงบ้างเว้นได้บ้างยังลูก
ได้ตัวเดียวแล้วก็หายไปเลยครับ
เหรอ
ต้องรอดูสักพัก
โอเค ว่าไงคะหลานกับยายลิซ่า เป็นไงลูกร้อนไหมคะ ร้อนเหรอคะ เอาแอลฟอนดู
เอาไหม
โอเค
<laughs>
ยังไม่ได้ดีเกียร์ค่ะมันไปไม่เป็น
เอาก็เทให้น้องสักหน่อยหนึ่งตัว
เนี่ยวะ
ตัวนี้ตัวที่สี่แล้วเหรอโหเก่งอะ ได้ตัวขนาดนี้เลยเหรอ โอ้
ว่าใส่มือหรอก
เก่งมากเก่งมากลูก
เทควิดีโอ เทควิดมามาสิ
จับ
มาเฟกไง เย้ <laughs> สตางค์พี่ว่า ไม่เอายางมามัดผมให้เก่งมาก
ยกดิลุงยกดิตัวใหญ่แค่ไหน
สวยมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่า เขา ต้องหั่น
เล็กๆมันถึงจะคาบเหล็กได้
โอ้กูดกูด
รบกวนหน่อยครับปกตินะก็ปลดเป็นหรอกแต่นะเห็นเบนซ์เซียนกว่านะ
โหตัวใหญ่เลยเนี่ย
ขาวเนาะ
ได้จริงเหรอ
เปล่า
กูดกูด
โอ้นู่นนะ
อันนี้ได้ปลาอะไร
ปลาตะเพียน ปลดเลย ผลประกอบการของเรา
กินลึกด้วยนะ
นี่ผลประกอบการของเรานี่ส่วนหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวจะไปรวมกับของพี่เบน มาดูผลประกอบการของเรา นักล่าเหยื่อ น่ะ
ไม่ธรรมดาเด้
โว้ย เบไม่ต้องหุบลูก เอาขึ้น แล้วหนูก็คล้องยางไว้ นี่นะคะ ผลประกอบการของเราวันนี้ เราจะปาร์ตี้ fish เมนปาร์ตี้ปลา
ปาร์ตี้เมนูปลา
สาวจะกลับไปทำครัวแล้วไป เดี๋ยวเจอกันไป
ต้มยำโป๊ะแตกผัดเผ็ดแอบรัก
โอเค เต้าคอยิงนักแกงจืดหน้าบูดไป
โอ้
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ดู
<laughs> มีแต่คนนู่นน่ะ ไป beautiful เนาะ
Something.
ผลประกอบการของเรา สีสวยเนาะ ได้ถึง15ตัวไหม2 โลอยู่เนาะ
3 โลสอง
เหรอ
ตัวใหญ่3 7 8 9 10 11 12 13 14 15
15 16ตัวนี่แหละ
ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้ขาดตัวเดียวเนาะ
ตกได้14ตัว
14ตัว
เด้งตกได้14ตัว
Today, good idea, tomorrow bad.
ตาเมื่อนั้นหยด
หลังยายรู้นะ
สวยงาม เนี่ยดูตัวนี้ โอ้ยัง โอ้ปลาดุกที่ย่างมาสุกสวยมากเลย นี่นะ อันนี้ปลาที่เราไอ้นี่มานะคะต้มปลาปลาดุกปลาดุกแซ่บบะเบน โอ้ยข้าวเหนียวเนาะ
เอาอะไรลูก เอาเลยหยิบเลย
แซ่บเป็นไงคะปลาดุก ที่หนูตกได้อร่อยไหมคะ
เก่งตกเองนะ
เอาข้าวไหม
แอลอะไรนี่ สมอยากไหมดิ
มากค่ะ
เมื่อกี้ผัวบอกว่าจูบหัวปลาดูข่อยสิถ่ายรูปไปสั่น
เนาะ
หนูทำให้ดู
ผัวบอก
สามีกินเนื้อหนูกินหัวนะคะมันจะมีวิธีหักตรงนี้นะคะ เอาออกอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ดูดสมองเลย
เกลี้ยงตับฟินขนาด โอ้โหเท่อะเว้น ทุ่นเหลียวดิดกระดิ่ง น่ารักขนาดลูกพี่จิตรสาสี โอ้โหแต่ละคนนั่นน่ะอันนั้นสายอันนี้สายน่ารักอันนี้สาย สายล็อกมากเลยอ่ะ
ป่าข้าวป่าหญ้าข้าวป่าข้าว เป็นไง อันนี้สายอะไร สายล็อก
สายล็อกล็อก อินดี้อินดี้โอเคโอเค
อันนี้สายอะไร สายซาเล้งเอาพอดีเลยครบเลย
เออสายกึ่มสายกึ่ม <laughs>